แล้วนี่ปาล์มสั่งหอยแครงมาครับ วางเลยครับ
ของน้องเอาซีอิ๊วขาวไหมคะ
เอาก็ก็ดีอยู่ครับ
น้องเบียร์เอาซีอิ๊วขาวมา
ครับ โอ้ยคนเยอะมากครับ บางแสนวันพฤหัสบดี สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ ป๋าต่ายรถบ้านในช่องของป๋าต่ายรถบ้าน Campervan นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ที่ ปั๊มพีทีวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งใจไว้ปลายทางนี่น่าจะเป็นบางแสนนะครับ คืนนี้แต่ก็ยังไม่แน่อีกเหมือนกัน เนื่องจากตอนนี้มันจะควบกล้ำกับการหยุดยาว ของเทศกาลหยุดยาวพอดีนะครับ อากาศตอนนี้ ก็กำลังดีนะครับ เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าโดยประมาณภูชีกับปาล์มก็อยู่ข้างหลังนะ แต่ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวออกจากนี้ ที่ จี พี เอส จับนะครับสองร้อยกิโลจะไปแวะ ที่บ้านหุ่นยนต์บ้านหุ่นเหล็กหรือเปล่า บ้านหุ่นเหล็กที่จังหวัด อ่างทองพาบูชีไปเที่ยวไปชมหุ่นเหล็ก สักนิดหนึ่ง หาประสบการณ์เรียนรู้โลกภายนอกจากบ้านบ้างนะครับ เป็นมื้อ ที่ง่ายๆนะครับผ่านไปแล้ว เป็นข้าวคนละจาน ชีก็กินกับแม่เพื่อ กินเพื่อจะได้รีบเดินทางต่อนะครับ ยังไม่ได้เน้นอะไรกินแบบนี้อยู่แบบนี้มันก็ง่ายดีเหมือนกันเดี๋ยวตามไปนะครับเดี๋ยวจะออกไปที่ เส้นทางจังหวัดอ่างทองบ้านหุ่นเหล็กนะครับเดี๋ยวตามกันไปครับ
ซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้โห เรามาถึงแล้ว เข้าตรงไหน ไปเข้าไป ท่าแดน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์หุ่นเหล็กนะครับ จังหวัดอ่างทองซึ่งผมตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะพาภูชิมาชะโงกทัวร์นะปรากฏว่าภูชิกลัว เดินดูนั่นดูนี่ได้นิดหน่อยนะครับ สำหรับค่าเข้าก็ผู้ใหญ่หกสิบบาทนะครับคนละหกสิบบาทเด็กคนละสามสิบบาทเข้ามาก็เป็น หุ่นนะครับซึ่งทำจากเหล็กเศษวัสดุ แล้วนำมาประกอบเป็นตัวหุ่นยนต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานศิลปะที่สร้างสรรค์นะครับ ที่นำจากวัสดุเหลือใช้ มาประกอบเป็นหุ่นยนต์มาเป็นประกอบเป็น หลายๆอย่างนะครับ
โดนเหล็กอยู่ข้างในด้วย
ที่จะไปดูอะไร
มัน กระดูกโดนเหล็ก
กลัวไหม
ข้างในอยู่ข้างในนู่น
มันมีเหรอ
นี่ มันมีช่างเยอะแยะบนหลังคา เออมาเลยพอ
ออกมาแล้วนะครับ เป็นชะโงกทัวร์พิพิธภัณฑ์บ้านหุ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยวตามไปกันต่อครับ วันนี้เยอะแยะอีกหลายที่ เดี๋ยวตามกันไปนะครับ ถ้าพูดถึงในการเดินทางสำหรับ อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไป ในการเดินทางจาก บ้านผมมาภาคตะวันออกในรอบนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแบบนี้เราจะไม่เจาะจงรีวิวที่ใดที่หนึ่ง ผมก็คงจะประมาณจะรวมๆไป
ในมืด
เป็นช็อตเป็นช็อตไปว่าวันหนึ่งอะทำภารกิจทำอะไรทำกิจกรรมอะไร และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขั้นเทพนะครับ ชื่อร้านเขาว่าแบบนั้นอยู่ในเขต จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งก็ปาล์มก็บอกหิวข้าว ผมก็พยายาม แวะมาหลายที่แล้วมันเข้าไม่ได้ รู้สึกสังเกตว่าตลอดทางนะครับ ทางมาอยุธยานี่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตลอดทาง บางร้านเราก็จอดไม่ทันนะครับ สรุปเราได้ร้านนี้นะครับ นี่มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาของจริงนะครับ มากินกันถึงอยุธยาเลย ส่วนของภูชิ ภูชิเป็นอะไรแม่ เป็นน้ำใสนะครับ น้ำใสใส ให้ชี้กินร้อนนะลูก สำหรับของป๋าต่ายและปาเหมือนกันนะ แล้วเราสั่งหมูสะเต๊ะมาอีกชุดหนึ่ง ปาล์มซดไปหนึ่งถ้วยผมนี่ต่อเบิ้ลสองเลย ขับรถใช้แรงงานมาก มีหมูสะเต๊ะอีกหนึ่ง รสชาติก็ใช้ได้นะครับ คือทานแบบไม่ต้องปรุงเลย เหลือแต่ฟูชิตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อเลยนะครับ ที่หมายเอาบางแสนเป็นหลัก เดี๋ยวจะวนขวาก่อน ยังไม่มีจุดหมายนะครับ โอ้ยคนเยอะมากครับ บางแสนวันพฤหัสบดี สรุปแล้วยังไม่ได้ไปไหนนะครับทุกคน ผมยังจอดรถอยู่ที่แหลมแท่น เอาภูชิมาเดินสูดอากาศเล่น ตรงที่แหลมแท่นบางแสน แล้วก็ในจุดบางแสนเมื่อกี้คนเยอะมาก ขนาดวันนี้เป็นวันพฤหัสนะ ถือว่าคนเยอะมากเลย แล้วพรุ่งนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์จะเป็นหยุดยาวอีก ไม่รู้ว่าจำนวนคนจะมหาศาลเท่าไหร่ ผมว่าเดี๋ยวจะว่าจะไปหาซื้ออาหารทะเลที่อ่างศิลานะตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา แล้วอาจจะเข้าไปนอนที่บีชแคมป์นะครับ ที่บางพระ ใจจริงก็อยากจอดแหลมแท่นนะ แล้วก็ไม่ทราบว่าสมาชิกที่เขาขับรถบ้านมาจอดกันตรงเนี้ย จอดตรงจุดไหนผมก็มองไม่ออก อ่ะเป็นเอาว่าเดี๋ยวเราตามกันไปต่อนะครับ อยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ อ่างศิลา นี่มากับผู้ชิเอาดูชิ ชิปาล์มชิ แม่มจะดูอะไร ทุกคนตอนนี้หลังจากวนไปวนมานะครับ กลับมาที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ที่แรกเราอยู่ตรงนั้นเป็นตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ ซึ่งตรงนี้มีสองตลาด ตัดสินใจวนไปวนมาไปดูร้านอาหารซีฟู้ดบางร้านมันก็ไม่ค่อยน่านั่งเท่าไหร่กับบรรยากาศนะครับ ผมก็เลยวนเข้ามาที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา แล้วมาเจออาหารชื่อร้านเรือนอาหารทะเลทองนะครับ ซึ่งจอดรถอยู่ข้างหลังตรงนี้เลย ก็เข้าไปนั่งแล้วนะครับ ผู้ชี้กับปาล์มก็เข้าไปนั่งแล้วสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วครับสำหรับร้านนะครับ ก็ถ้าตรงไปตรงนี้ก็เป็นสะพานปลานะครับ ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา ร้านอยู่ตรงก่อน ทางเข้าตลาดสะพานปลาอ่างศิลา ชีกับปาล์มก็มานั่งอยู่ริมทะเลก่อนแล้วนะครับ เก็บบรรยากาศคร่าวๆมาฝากนะครับ ปาล์มสั่งหอยแครงมานะครับ หอยแครงลวกเอ้ยมาแล้วนี่ปาล์มสั่งหอยแครงมาเลยครับ
เบียร์ซีฟู้ดมานะ
มาครับ วางเลยครับ
ของน้องเอาซีอิ๊วขาวไหมคะ
เอาก็ก็ดีอยู่ครับ
น้องเบียร์ซีอิ๊วขาวมา
ครับ มีกุ้งอบเกลือนะครับ กุ้งทะเลอบเกลือ นี่ง่ายๆ สั่งไม่เยอะ บรรยากาศที่อ่างศิลา มันก็จะเป็นบรรยากาศในภาคการประมงมากกว่าการท่องเที่ยวนะครับ ตามที่ท่านเห็นภาพ ที่พักคืนนี้ เดี๋ยวต้องวางแผนอีกทีหนึ่งว่าจะไปนอนที่ไหน ทีแรกตั้งใจเหมือนที่บอกไว้ว่าจะไปบีชแคมป์มันคงไม่ไปแล้วครับ ตอนนี้เพราะว่ามันเย็นย่ำแล้ว หาอาบน้ำข้างทะเลแถวนี้แหละ ที่ห้องอาบน้ำแถวหาดบางแสนแล้ว เดี๋ยวจะเข้านอน คาดว่าจะเป็นแหลมแท่นนะครับ คืนนี้
มันหน้ามือแบบนี้เราได้กุ้งทะเลเนาะ
หลังจากเมื่อกี้เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับ ขับรถมาที่หาดบางแสน ขับรถวนรอบหาดหาสถานที่จะนอนนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบนะว่าที่เขามานอนตรงแหลมแท่นนะเขานอนจุดไหน เมื่อกี้ก็เลยขับรถเลยไปตรงหาดวอนภานะครับ หรือหาดบางแสนล่าง โอ้โห รถติดผู้คนเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ผมก็วนมาจอดอยู่ที่หน้าหาดบางแสนนะครับ จะอาบน้ำกันเตรียมจะเอาภูชีอาบน้ำตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสื้อผ้าชุดอาบน้ำนะครับ รอปาล์มกับชิอาบน้ำอยู่ นี่นะครับ ผมมาอาบน้ำตรงนี้ อาบน้ำห้องสุขานะครับ อาบน้ำสิบบาท สุขาห้าบาท แล้วรถจอดอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้สอบถามคนที่ขายของอยู่ตรงนี้ บอกว่าถ้าผมจะมาจอดรถเป็นอะไรไหม เขาก็บอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มาไล่นะ จอดได้ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครรีวิวนะว่ามาจอดตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมีความปลอดภัยหรือเปล่า เนี่ยครับ รถจอดอยู่หลังนี่เลย ทุกคนสรุปแล้วคืนนี้นะครับ ผมอยู่ที่แหลมแท่นนะครับ บางแสนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณ ลงจากรถมาเพื่อบันทึกภาพนะครับสำหรับภูชิกับปาล์มก็เข้านอนไปที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากไปอาบน้ำมาที่หาดบางแสนนะครับ คนละสิบบาท แล้วผมก็วนหลายรอบนะ วนหาที่จอดรถนอน ทีแรกผมจะอยู่ตรงเซเว่นตรงนี้นะครับ ตรงข้ามที่เป็นตลาดนัดพรุ่งนี้เช้า เห็นเขาเขียนไว้ว่า Walking Street นะครับ มีแม่ค้ามาจับจอง พื้นที่เข้าๆออกๆ ผมก็วนไปดูหลายรอบนะครับ ปรากฏว่าไม่น่าจะนอนได้ เพราะว่าเห็นแม่ค้าเข้าๆออกๆ ผมเลยมานอนตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นจุดตรงไหน เอาเป็นง่ายๆว่าอยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีนะครับ เยื้องกับโรงแรมโฮริโซนนะครับ ฮอริซอนหรือเปล่า ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัย ตรงนี้ดูเงียบสงบดีเหมือนกัน แต่ก็มีเสียงวัยรุ่นนะครับ สายแว้น อันนี้ห้ามไม่ได้นะครับ ไม่ว่าสถานที่ไหนเด็กวัยรุ่น บางทีเมื่อกี้ขนาดแป๊บๆนะ เดี๋ยวก็มีรถเปิดเครื่องเสียงมากระหึ่มเชียว ก็แง้มๆออกมาดูนิดนึง สำหรับท้ายรถเพื่อความปลอดภัย สำหรับท้ายรถเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ ผมไม่ได้เอาของลงนะแต่เปิดแอร์โล่งไว้ คอมเพรสเซอร์ทำงานปกติ แล้วก็มีตัวล็อกเนี่ยครับเป็นเหล็กล็อก เห็นหรือเปล่า เหมือนหลายๆคน ที่ทำนะครับของผมก็ทำขึ้นมาเอง ในระยะผมมีอยู่สองระยะนะครับ ถ้าผมเปิดแอร์ผมจะใช้ระยะตัวนี้ซึ่งอยู่ในระยะที่ผม รับได้และผมคิดว่ามีความปลอดภัย ถ้าไอตัวสั้นนี่ผมจะใช้ในตอน ไม่เปิดแอร์ คือจะ เอา ร่นลงไปเยอะกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเปิดพัดลมดูดอากาศ สำหรับคืนนี้ที่แหลมแท่นอากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ ถือว่าอากาศดี ใช้ได้ในส่วนหน้ารถ ผมก็มี ร่มสะท้อนแสงนะร่มกันแดดปิดบังไว้อีกทีพร้อมผ้าม่านอีกชั้นหนึ่ง แต่ตรงข้างตรงนี้ไม่ได้ปิดอะไรไว้ วันหลังผมว่าน่าจะปิดบังตาไว้ก็ดีอีกเหมือนกัน ปกติจะมีผ้าม่าน ผ้าม่านขาวบางๆที่ท่านเห็นนะทุกทีคลุมไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีม่านทึบอีกทีหนึ่งโดยใช้แม่เหล็ก แปะไว้นะครับเพื่อไม่ให้ใครส่องเข้าไปในรถได้ คือก็จะเป็นปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผ่านไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่ให้ใครส่องเข้าไปในรถได้เลย ส่วนห้องน้ำในบริเวณตรงนี้นะครับไม่มี มีอยู่ตรงขวามือผมตรงนี้ นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นเขาเขียนว่าบริการสุขานะครับ แต่ผมก็เห็นปิดหมด น่าจะเป็นของเทศบาลหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ไม่น่าใช่ของเอกชน เพราะมันอยู่ในส่วนลานจอดรถตรงแหลมแท่นพอดี รถก็เข้าๆออกตลอดเวลานะครับ ส่วนผมเปิดแอร์ ไม่ได้ยินอะไรเลยและเป็นการเทสระบบไปด้วยที่ว่าผมทำระบบชาร์จ จากไดสตาร์ทเข้ามานะครับวันนี้ผมก็วิ่งมาทั้งวันตรงนี้มันอ้อมจากแหลมแหลมแท่นไปผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับ ตรงนี้เป็นร้านดนตรีร้านอาหาร โอ้โหน้ำลงไปหมดเลย คนไปตกปลาอยู่ข้างล่างนู่นครับ เพิ่งเห็น เมื่อกี้น้ำขึ้นอยู่เต็มอยู่ข้างบนอยู่เลยนะครับ ค่ำคืนนี้ผมคงจะเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ตอนนี้น่าจะใกล้สี่ทุ่มละ นี่เห็นไหมรถก็เข้าเข้าออกออกตลอดเวลานะแต่ผมอยู่ข้างในรถผมก็เงียบสนิทละเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีในตอนตอนตอนนี้นะสวัสดีสวัสดีครับในค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพบกัน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้พอดีแบตกล้องที่ผมใช้ถ่ายทุกทีนะครับแบตหมดก็เลยเปลี่ยนมาใช้ iPhone ของแม่บ้านบันทึกภาพในช่วงตอนเช้านะครับ ถามว่าเมื่อคืนนอนหลับดีไหมที่แหลมแท่น อ๋อตอบได้เลยว่านอนหลับดีมากนะครับเพราะว่าผมเปิดแอร์นอนแล้วก็วัยรุ่นที่มา ส่งเสียงอะไร ตามที่เขาว่าก็มีพอเล็กน้อยประปรายนะครับ มีกลุ่มวัยรุ่นมานั่งดื่มเหล้าเปิดเครื่องเสียงแต่มันก็ไม่ดังมาก พอสักตีสองมาผมก็มาแง้มๆดูก็ถือว่าโอ้โหบรรยากาศสงบมาก ผู้คนไม่มีเลยเงียบสนิทนะครับเนี่ยตื่นเช้ามาเมื่อกี้มีรถมาจอดนอนอีกหลายคันเลยเหมือนเป็นพวกรถขายของอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็ตื่นมาทำภารกิจอะไรเรียบร้อยเก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวจะไปขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวไปหาที่อาบน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผจญภัยอะไรต่อไป คอยติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับจากป๋าต่ายรถบ้านครับสวัสดีครับ